เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น นำทีมโดยนายเจริญลักษณ์เพชรประดับพร้อมคณะกรรมการ ร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี หอการค้าจังหวัดขอนแก่น ณ ขอนแก่นฮอลล์ ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น พร้อมร่วมฟังการเสวนา สี่สิบ ปี พื้นฐานที่มั่นคง คือก้าวแรกของอนาคตที่แข็งแกร่ง โดยมีคุณชาญณรงค์ บุริตระกูล ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ให้การต้อนรับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน สี่สิบ ปีหอการค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับพี่พิงครับ
ซึ่งในวันนี้ค่ะดิฉันพริ้งทิติมาแสงวิบูลย์ค่ะ
ครับผมรัชตะสตาเนียนครับ
เราสองคนจะพาทุกท่านนะคะมาสนุกสนานกับค่ำคืนนี้นะคะที่เป็นค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองนั่นเองค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นความสนุก
เราเคยร่วมงานกันในหลายวาระด้วยกัน นะฮะ แล้วก็ ผมก็เคยพูดเสมอ นะฮะว่า ทำไงภาพหอการค้ามันจะไม่ได้เป็นภาพของกลุ่มคนที่อยู่เฉพาะในเขตอำเภอเมือง นะฮะทำไงมันจะเป็นภาพของทั้งจังหวัดจริงๆมันก็มีเหมือนมีสามชั้น นะ พวกเราผมว่าพวกเราที่อยู่ในที่นี้ ไม่มีใครอยู่ชั้นล่างนะ ไม่ชั้นสองก็ชั้นบนสุด นะครับ แต่วันนี้ ก็อยากจะกราบเรียนว่าชั้นล่างกำลังมีปัญหา ชั้นล่างคนชั้นล่างที่เป็นฐานรากของระบบเศรษฐกิจ นะฮะ แล้วก็กำลังจะทำ นะฮะก็คือเรื่องของการทำฝายชะลอน้ำ นะครับตอนนี้ทำไปร้อยกว่าแห่งแล้วไม่ได้ใช้งบประมาณนะฮะก็ไม่กล้า ล่าสุดก็เห็นสส เถียงกันนะฮะเรื่องฝายแกนดีซีเมนต์เนี่ย นะแต่ผมเชื่อว่าถ้าทำได้อย่างน้อยไม่แล้ง นะครับไม่แล้งแล้วถ้าชาวบ้านไม่ได้ ทำไร่ทำนาอย่างน้อยก็หาปูหาปลากินได้นะอันนี้ก็เป็นขออนุญาตกราบเรียนว่าจะอย่างเรื่องน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นนะฮะ ก็เนื่องจากเราต้องดูข้อมูลทางด้านอุตุนิยมวิทยาประกอบ ว่าตอนนี้เหลือเกิน โดยเฉพาะในเมืองเนี่ยผมผมพยายามนะฮะว่าในเมืองเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยนะฮะเตรียมชุดอสชุดอะไรออกไปอำนวยความสะดวกจุดที่มันเป็นจุดเสี่ยงผมว่าประจำอยู่แถวบ้านกอกแถว แถว เทศบาลบ้านเป็ดเนี่ยแล้วก็พยายามว่า อย่างบ้าน
และนี่คือพิธีเปิดงานครบรอบ สี่สิบ ปีหอการค้าจังหวัดขอนแก่นขอเสียงปรบมือค่ะ เค ซี ซี fourteen Anniversary Celebration ขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างสูงเลยนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะก็มีช่อดอกไม้แสดงความยินดีนะคะมามอบให้กับท่านประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งค่ะ การเฉลิมฉลองในขวบปีนี้นะคะขวบปีที่ สี่สิบ ค่ะและเราก็จะก้าวต่อต่อไปนะคะอย่างมั่นคงไปกับจังหวัดขอนแก่นค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านค่ะยังคงอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่ายังคงอยู่ค่ะ
ครับและในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับท่าน กง